สวัสดีครับ ผมนายทรงฤทธิ์สถิตอิทธิพลไพศาล รองผู้จัดการด้านเทคนิคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ วันนี้จะนำเสนอวิสัยทัศน์ในหัวข้อ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและบริหารความเสี่ยง เนื่องจากในปี 2565 ได้เกิดเหตุการณ์ในพื้นที่ของการไฟฟ้าในสังกัดของ PEA ปราสาททำให้ผู้ปฏิบัติงานเสียชีวิตจากการปฏิบัติงานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องให้แก่ PEA ซึ่งตามนโยบายความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ของผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ข้อ 1 ยกระดับระบบการจัดการความปลอดภัยของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้เป็นมาตรฐานในการทำงานทั่วทั้งองค์กร เพื่อมุ่งไปสู่องค์กรที่มีระบบการจัดการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยระดับสากล ข้อ 2 ผู้บังคับบัญชาและผู้ปฏิบัติงานต้องตระหนักถึงการทำงานด้วยความปลอดภัย ซึ่งเป็นหน้าที่ของทุกคนในองค์กรต้องปฏิบัติ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายความปลอดภัยของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยทาง PEA ประกาศและลงนามเจตนารมณ์ตั้งแต่ปี 2565 เป็นปีแห่งความปลอดภัยเข้มงวดยั่งยืนและต่อเนื่อง ซึ่งสอดรับกับสถาปัตย์ขององค์กรในการเปิดใช้ระบบบริหารทรัพยากรและการบริการ โดยได้เปิดใช้ระบบงาน E3 การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล หัวข้อย่อย E 3.4.1 งานความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ดังนั้น PEA ปราสาทจึงได้มีการประชุมเพื่อให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนำเสนอแนวความคิดสร้างสรรค์ของ PEA ปราสาทประจำปี 2567 ทั้งนี้ได้มีมติในที่ประชุมสรุปว่าให้นำเสนอความคิดสร้างสรรค์ในหัวข้อเราจะปลอดภัยไปด้วยกัน We Safe โดยนำแผนปฏิบัติประจำปี 2567 หัวข้อแผนงานยกระดับการดำเนินงานเรื่องความปลอดภัยให้อยู่ในระดับมาตรฐานสากล ข้อที่ 1.4 นำโปรแกรมตรวจสอบการปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยสำหรับการปฏิบัติงานในระบบไฟฟ้าหรือ VSafe มาใช้ในการประเมินเพื่อป้องกันการเกิดและลดอุบัติเหตุในการปฏิบัติงาน โดยนำแผนปฏิบัติดังกล่าวมาทบทวน และเน้นย้ำให้ทุกคนตระหนักเรื่องความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน โดยให้ทำกิจกรรม KOP ทุกครั้ง พร้อมให้ลงข้อมูลในโปรแกรม VSafe ก่อนการปฏิบัติงาน วัตถุประสงค์ 1. ปลูกจิตสำนึกที่ดีด้านความปลอดภัยในการทำงาน 2. เพื่อส่งเสริมทัศนคติของผู้ปฏิบัติงาน ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน 3. รณรงค์และกระตุ้นเตือนให้พนักงานทุกคนระลึกถึงขั้นตอนในการทำงานด้วยความปลอดภัยตลอดเวลา 4. ลดความสูญเสียจากเหตุการณ์ที่สามารถป้องกันได้ 5. เพื่อความปลอดภัยของทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านระบบไฟฟ้าโดยตรง หรือพนักงานคนงาน รวมทั้งผู้ใช้ไฟและประชาชนทุกคน ให้เป็นมาตรฐานในการทำงานทั่วทั้งองค์กร เน้นย้ำให้ทุกๆคนลงข้อมูลในโปรแกรม VSafe ก่อนการปฏิบัติงานภายใต้แนวคิดเราจะปลอดภัยไปด้วยกันหรือ VSafe โดยดำเนินการดังนี้นำค่าเป้าหมายที่รับของ PA คือให้ทุกการไฟฟ้าเปิดใบงานผ่านระบบ VSafe โดยกำหนดเป้าหมายประจำปี 2567 ต้องไม่น้อยกว่า 60% ณ สิ้นเดือนธันวาคม 2567 ของใบงานผ่านระบบ VSafe ดังนั้นคณะทำงานได้จัดทำและกำหนดค่าเป้าหมายที่ท้าทายให้กับทีมงาน โดยแยกเป็นรายเดือนต้องไม่น้อยกว่า 80% ของใบงานผ่านระบบ VSafe ทั้งนี้ได้มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัย และคณะกรรมการความปลอดภัยติดตามทุกสัปดาห์ พร้อมสรุปข้อมูลผลการดำเนินการในโปรแกรม VSafe ทุกๆเดือน ผลการดำเนินการสถานะเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ค่าเป้าหมายของ PA ต้องดำเนินการให้ได้ 40% ผลการดำเนินการของ PA ปราสาทรวมการไฟฟ้าในสังกัด สามารถดำเนินการได้ 82.18% จะเห็นได้ว่าผลการดำเนินการจากการทำกิจกรรมภายใต้แนวคิดเราจะปลอดภัยไปด้วยกัน หรือ VSafe ทำให้ PA ปราสาทและ PA ในสังกัด สามารถดำเนินการผ่านค่าเป้าหมายทั้งรายเดือนและรายปี ซึ่ง PA กำหนดไว้ว่าต้องดำเนินการให้ได้ไม่น้อยกว่า 60% ณ เดือนธันวาคม 2567 ซึ่งกระบวนงานดังกล่าวสนองรับนโยบายผู้ว่าการในหัวข้อ People บุคลากร เป็นการพัฒนาบุคลากร เป็นการ Upskill และ Reskill ให้กับพนักงาน ในการใช้โปรแกรม VSafe วิเคราะห์จุดอันตรายก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้ง Enhancement การเพิ่มประสิทธิภาพ เนื่องจากพนักงานมีความตระหนัก และมั่นใจในการปฏิบัติงานมากขึ้น จากการวิเคราะห์จุดอันตรายก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้ง เป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งหากเกิดอุบัติเหตุอาจทำให้การปฏิบัติงานมีความล่าช้ามากขึ้น และงานไม่ได้ตามแผนที่วางไว้ Alignment การวางแนวทาง เป็นการแนวทางการทำงานให้พนักงานทุกคนได้เรียนรู้และใช้โปรแกรมใหม่ๆ ที่ PA นำมาใช้งาน เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับพนักงาน สามารถพัฒนาตนเองในการรองรับเทคโนโลยี และโปรแกรมที่ PA มีแผนจะนำมาใช้งานในอนาคตได้อย่างยั่งยืน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแนวทางในการดำเนินการในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อ PEA และส่วนที่เกี่ยวข้อง สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ